สองพี่น้องครับ คนใหญ่กับคนกลาง อันนี้น้องไส้หลาเด้อเซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ คลิปที่สอง ครับ ทงนี้ ทงนี้เป็นเป็นตาอยู่ดีก็ทงว่าหันนะครับ เพราะว่า เพิ่นวานก่อน อันนี้ก็วานวานมือคือกันครับนี่ อันนี้ผักกุมผักกามด้วยครับเด้อนี่ผักกุมผักกามครับ อืม สิพามาเบิ่งครับ บ่ได้รีวิวเรื่องอันเฮ็ดไอ้ระบบโซล่าเซลล์ปีที่แล้วนี่ครับ มัน มันบ่ได้นะครับ เพราะว่า บ่มีน้ำ นะครับ แล้วก็หญ้าหลาย เอาบ่อยู่ครับธงนี้ ธงนี้สิบเอ่อ ธงนี้เท่าไหร่ครับนี่สิบหกไร่สิบห้าไร่เกาะ สิบห้าไร่ครับธงนี้เป็นเป็นสองแถวเนาะแถวแถวบนแล้วก็แถว คนละครึ่งกัน พี่สาวคนกลางนะครับ ของปนุกกับของปะปั๊ม ปะไหมนะครับ อ่าผมสิพามาเบิ่งระบบโซล่าเซลล์นะครับ ประมาณที่ว่าผมมาเฮ็ดที่แล้วก็ประมาณ อ่าช่วงวันที่ สี่ที่ห้าพฤษภานะครับช่วงช่วงวันหยุด ก็มาเฮ็ดโซล่าเซลล์ให้อีพอนะครับ ไปซื้อเอ่อ ปั๊ม submerse อยู่บัวใหญ่ครับเนี่ย อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าออกสองนิ้วครับออกสองนิ้วนะครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดเฮ็ดบอนี่ครับนี่ หกนิ้วนะครับอืมแต่ว่าทอผมออก สองนิ้วครับสองนิ้ว ใส่แผงสามแผงนะครับแผงสามแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์สามแผงครับ ข้างในก็จะมีเอ่อ ป้องกันฝ้าฝาโล่งนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ตัดนะครับแล้วก็ เดินทอกราวลงมานี่นะครับนี่เรื่องมันลงมานี่นะครับอืม เนี่ยครับเฮ็ดแบบ บ่ได้บ่ได้มาตรฐานเลยนะครับนี่ อ่าผมว่ามากกับช่วงที่ว่าฝนกำลังลงพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ อากาศประมาณนี้ครับแต่ว่า ฟังเสียงเสมอนี่ ทำงานครับถือว่าทำงาน ไหลจอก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 จนเห็นปะฟังเสียงนี่ครับเนี่ยเดินไปนี่ประมาณเกือบเอ่อ แปดสิบเมตร อืม เกือบจะถึงครับเกือบถึงแปดสิบเมตรครับเนี่ยไปถึงเนี่ย ที่พอให้เดินนะครับเดินท่อสองนิ้วครับเนี่ยไปส่งไปที่บอที่บอผักนะครับจะให้เบิ่ง เข้าปีนี้ บ่ต้องห่วงเลยครับแล้วก็มีระบบน้ำนะครับ มาเบิ่งกันเอาบ่ต้องถึงอันไร่ละไร่ละเกวียนหรอกเนาะ ไร่ละประมาณจากสี่ร้อยห้าร้อย ก็พอแล้วนะสี่ร้อยห้าร้อย กิโลกรัมก็พอแล้วต่อไร่เนาะ อืมปีนี้ฝนมาไวครับก็ ปรับโตทันนะครับ อ่าที่พอเราวางแผนดีอยู่ครับ ให้ลูกพามาฝากเหตุกันแล้วก็ เขาท่านกับท่านคำว่าท่านนะผู้ลางคนกับบ่ อันนี้กับท่านนี่กันทงนี่อันนี้ของเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นกับท่านที่กันนะครับ แต่ว่า เรื่องประเด็นก็คือว่า ถ้าต้องคุ้มหญ้ามันได้ครับคุ้มหญ้ามันได้เนาะอืม อืมคุ้มหญ้าอันนี้ผม ปักแนวอันแจ้งเตือนเนาะ ตอนที่ว่ามาเห็นมันช่วงมันช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับงัวเพิ่นเอามาเลี้ยงผมย่านมันมาเหยียบทอ อันนี้แนวทอครับเนี่ยเดินข้างล่าง เดิน แนวทอมา เดินโอ้ยนี่ ปัญหาก็คือเห็ดเห็ดหน้าเห็ดหน้าปีเนาะ เรื่องของหญ้าครับ ต้องคุ้มหญ้าให้มันได้ แล้วก็ล่อฟ้าล่อฝนนะครับเนาะ ขันพี่น้อง เกษตรกร เพิ่นมี หมายถึงว่าเพิ่นมีระบบโซล่าเซลล์นะครับ เพิ่นมีทุนนี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ เครื่องทอครับเนี่ย แล้วเบิ้งฟ้าครับนี่ เนี่ยครับฟ้าหลวงๆเนี่ย ครับ เนี่ยครับน้ำอ่ะถือโอเคมากเลยครับเนี่ยไหลตลอดละน้ำใส ผมเจาะลงไปใส่ อ่า ทอ พี วี ซี ลงไปแปดเซนครับ แปดเซนกับแปดสี่สามสิบสองสามสิบสองเมตรครับ อืม พุ่นหาน้ำครับเต็มเลย น้ำ อันนี้ก็ ขี้เหล็กครับขี้เหล็กนี่ เดี๋ยวจะได้เก็บเขาไปกินกรุงเทพอยู่ด้วยครับนี่อันนี้มาปลูกนะ ไปเพาะให้เฮ็ดให้เพื่อนเฮ็ดให้พี่สาวเนาะ นี่แหละครับความผูกพันของพี่น้องเฮาเนาะ ซอยเหลือกันไปนะครับ เกิดมาเป็นพี่น้องกันแล้วก็ดูแลกันไป โอ้ย บอกแล้วคือจังจะเป็น ยังติดข้อนเนาะ ตื่นตันใจแห้งนะได้ซอยกันนะครับเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอีพอว่า เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตอนแรกผมจะเอาไอ้ ยางหน้านะครับผมไปซื้อยางหน้าจากอ่าชัยนาท ต้นละยี่สิบบาทเพิ่นใส่เชื้อเห็ดละโงกกับ เห็ดเพาะไว้นะครับเนี่ยสิมาสิมาปลูกแถวนี้ปลากล้วยนี่ครับเนี่ย อืมมาปลูกกล้วย ทั้งบนก็มีต้นบักม่วงแล้วก็ นี่แหละครับเดี๋ยวจะปลูกยางหน้ามา ริมๆนี่เลยครับเลยอืม กะว่าบ่ให้มันไปทางทีหน้าเนาะเดี๋ยวมันพอต้นยางหน้าเนี่ยมันต้นไง สูงนะครับเนาะ อ๋อ ใส่ได้เลยครับนี่น้ำเต็มปิ่มเลยครับนี่ น้ำใสผักน้ำผักนะครับเนี่ย คันซีดีนะบอกอีพอปีหน้านี่เฮ็ดเป็นเป็นสาเลยเก็บน้ำไว้นะครับนี่ รับรองเลยเนี่ยสิบหาอะไรนี่ ได้เหลือเฟือเลยเนาะ นี่ครับโอ้ สองพี่น้องไปแล้ว อีพอเราหิวเขาแล้วสิบ่ายโมงแล้วครับนี่เนาะเอา คลิปนี้เด้อทงนี้ แค่นี้ครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปอีกต่อไปครับเซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ